วันนี้เดี๋ยวพามารับชมนะครับกับตัว Mazda2 เข้ามาใหม่ล่าสุดเนี่ยยังไม่ได้ล้างหรือปรับสภาพเลยเพื่อนๆแต่ว่ามาเป็นตัวท็อปเลย 1.3 SP ปี 22 นะครับรถผู้หญิงใช้งานนะคันนี้นะใครที่สนใจหรือตามหาอยู่นะคุณผู้ชมผมบอกเลยว่าดูรายละเอียดคลิปนี้เต็มให้จบกดติดตามกด Subscribe นะครับแล้วก็ตามไปดูต่อกันในคลิปเต็มได้เลยครับสวัสดีครับสวัสดีลูกค้าและ FC ทุกคนทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ณขณะนี้นะครับวันนี้ผมวุฒินะครับจากทางบริษัทเพชรยนต์นะครับก็พามาอัปเดตรถเข้าใหม่นี่คุณผู้ชมเห็นไหมทีมงานเซลล์เริ่มจะถ่ายคลิปกันแล้วนะฉะนั้นเนี่ยจะบอกว่าหากสนใจอยู่หรือมองหาอยู่นะคุณต้องรีบหน่อยแล้วนะครับเพราะว่าคันนี้เนื้อหอมนะเป็นตัวท็อปและที่สำคัญเลยคือเลขไมล์น้อยปีใหม่ราคาดีด้วยนะครับผมขายอยู่ 429,000 บาทเองนะครับ 429,000 เป็นตัว Mazda2 1.3 SP ปี 22 ไมล์ 60,000 นะใช้ดีคันนี้คุ้มนะครับแฟนเก่าผมใช้อยู่เนาะนะครับรับประกันว่าใช้ดีคล่องตัวช่วงมันเป็นรถที่ช่วงล่างดีนะคุณผู้ชม นะครับมันเป็นรถที่ช่วงล่างดีนะอันนี้การันตีเพราะว่าเคยใช้งานมาแล้วนะครับคันนี้นะยังไม่ล้างเนาะขี้นกตกเต็มเลย นะครับแต่ว่าเลิกไปแล้วนะกับแฟนเก่านะครับ นะก็ได้ประสบการณ์เนาะมาบ่งบอกเพื่อนๆได้ว่าเฮ้ยรถมันเป็นยังไงนะสมรรถนะช่วงล่างในการขับขี่จริงๆใช้งานในเมืองนอกเมืองหรือเดินทางไกลเป็นอย่างไรนะครับก็นะก็มาบอกเล่ากันเนาะก็ถือว่าอันเนี้ย Mazda2ผมจะบอกว่ามันเป็นช่วงล่างรถเนี่ยมันดีมากนะแต่ว่าความเร็วปลายเนี่ยนะมันจะตัดอยู่ที่ประมาณ150มันจะเริ่มไม่ไปแล้ว นะมันจะตัดอยู่ประมาณนั้นนะครับผม ลองขับเนาะบนทางลงทางด่วนเนาะก็ลองเล่นรถเนาะ อยู่ประมาณนี้นะถ้าเดิมๆบนโรงงานเนาะแต่ผมว่าลูกค้าที่ใช้งานนะแบบนี้ทั่วไปเนี่ยไม่ได้เอารถไปแต่งซิ่งหรือว่าขับซิ่งอะไรขนาดผมหรอก นะครับอันตรายคุณผู้ชมไม่แนะนำนะแต่นี่มาบอกต่อเป็นประสบการณ์นั่นเองนะครับหัวน็อตเดิมๆนะครับไม่ได้มีถอดหรือขยับแต่อย่างใดนะครับตัวนอกตัวในซ้ายขวาทุกอย่างเดิมโรงงานหมด นะครับซ้ายขวาเดิมหมดนะครับแบบนี้ นะครับหัวน็อตต่างๆเดิมโรงงานทุกอย่าง นะครับเครื่องยนต์เป็น Skyactiv นะครับประหยัดน้ำมัน 1.3 ลิตร 4 สูบ นะครับไฟหน้าทุกอย่างระบบเป็นตัวโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อย นะครับครบๆเดี๋ยวสีเก็บรายละเอียดให้นะแต่ว่าโดยรวมเนี่ยโอเคอยู่นะบางทีก็มีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆเนาะตามการใช้งานแต่ว่าเดี๋ยวจัดการให้เคลียร์ให้นะครับส่วนถัดมานะครับในส่วนของตัวยางนะครับตัวล้อเนาะแม็กขอบ15ยางดันลอปนะครับปี 21นะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนยางให้ใหม่ดีกว่า4เส้นเนาะเพราะว่าปีมันเริ่มลึกแล้วเริ่มเก่าแล้วนะเดี๋ยวจัดการให้ นะครับพรบภาษีไม่ได้มีขาดต่อแต่ว่าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมต่อเผื่อเป็นปี 70นะตามเงื่อนไขขนส่งเลยนะครับ ตาม นี่เลยนะครับก็ต่อล่วงหน้าได้90วันเนาะเดี๋ยวผมดูให้ไม่ต้องห่วง นะครับภายในก็แบบนี้ครับเพื่อนๆ นะครับแผงประตูสีดำสวยงามนะครับแล้วก็ภายใน นะครับสวยงามนะครับตัวเบาะตรงนี้รับประกันนะคุณผู้ชมการันตีให้ลูกค้าเลยว่านะถ้าลูกค้ามาซื้อเนาะเรามีการตรวจรถเนาะ274รายการอันนี้ทุกคนทราบดีเนาะที่เพชรยนต์เนี่ยเขาตรวจสอบกันถึง3บริษัท3เครือด้วยกันกว่าจะปล่อยรถได้1คันฉะนั้นเนี่ยเราเปิดกันมานานเนาะ26ปีทุกอย่างมันต้องมาตรฐานหมดทีนี้จะบอกลูกค้าว่า ตอนที่ลูกค้ามาเซ็นรับรถเราจะมีสัญญาให้ลูกค้าเซ็นชัดเจนเลยนะว่าซื้อไปแล้วไปตรวจเจอว่ารถเคยมีการจมน้ำชนหนักมากลับสีหรืออะไรมานะครับซื้อคืนทันที 100% นะครับซื้อรถไปปุ๊บไปตรวจสอบไปเช็คได้เลยตามสบายนะครับตามสบายอันนี้เราการันตีให้แบบนี้เลยเนาะอย่างว่าเนาะเราเปิดมานานแล้วก็ดูลักษณะโชว์รูมครับ เราเป็นโชว์รูมใหญ่นะครับย่านมินบุรีหนองจอกเนาะรถเรามีเป็นพันคัน นะครับฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลย นะครับ อ่ะมาดูกันต่อด้านในครับ แผงประตูด้านหลังนะครับ สวยงาม นะครับ ตัวนี้เป็นตัวแฮชแบ็กเนาะ5ประตูสามารถพับเบาะได้ข้างหลังได้หมดเลยนะครับล้อหลังก็สภาพดีครับไม่ได้มีฉีกขาดชำรุดหรือว่ารอยเบียดฟุตบาทแต่อย่างใดนะครับน็อตท้ายเดิมนะนี่มีกล้องด้วย
ฝาท้ายน็อตเดิมใช่มีกล้องพี่
อันนี้มีกล้องด้วยนะครับ
มีกล้องบันทึกภาพด้านหน้าด้านหลังมาให้พร้อม
ถูกครบกล้องถอยด้วย
กล้องถอย
ถ้าบัตรคันนี้มีกล้อง3ตัวด้วยกันนะครับครบเลย
ตัวนะมีมาให้แล้วเรียบร้อย
นะครับด้านท้ายท้ายเดิมโรงงานหมดเลยนะครับน็อต
ดูในส่วนของ
ไม่มีถอดหรือว่าขยับ
อุปกรณ์ มีมาให้ครบ
นะครับ อ่ะให้อ่ะจ้ะส่องด้วยอ่ะนี่
อุปกรณ์นะฮะเติมลมฉุกเฉินต่างๆมีมาให้ครบ
พวก ปั๊มลมนะครับน้ำยาป่ายางหูลากจูงมีให้เลยถาดรองมีให้ครบ
นะ มีมาให้ครบคันนี้นะฮะ
จบเลยด้านหลังนะครับ
เห็นด้านข้างเดิม
เดิมหมดเลยแล้วก็มีเซ็นเซอร์ท้าย4จุดปลายท่อ2ใบเซ็นเซอร์ท้ายมีมาให้ครบเลย นะครับ
จริงนะต้องแยกกันนะเพราะว่า
ถือว่าน่าใช้เลยเป็นรถที่คุ้มค่านะครับมี
มาไวไปไวแน่นอนครับคันนี้นะ
diffuser ด้านหลังเพิ่มเติมมาอีกด้วยนะครับแล้วก็ดูในส่วนของตัวด้านหลังครับ
ล้อที่ตัวเบาะนะครับอยู่เดิม
ล้อสวยไม่มีเบียด
ตูเดิมนะครับรับประกันโครงสร้างตัวรถ
นะครับ ภายในก็สภาพดีแบบนี้เลย นะครับไม่มีชำรุดต้องรีบถ้าสนใจต้องรีบนะเพราะว่าเซลล์เนี่ยรีบแย่งถ่ายคลิปกันแล้วนะคุณผู้ชมนะครับเพราะว่ารถแบบนี้มันมาเร็วไปเร็วแน่นอน
เนี่ยครับได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็เซ็ตเบาะได้นี่ครับ
นะครับ ขออนุญาตเข้าไปนั่งแทนน้องก่อนเลยแล้วกันอ่ะ
ข้างในก่อนนะเดี๋ยวเราเข้าไปต่อ
อันนี้สูง 170นะ
อันนี้พี่เขาสูง170นะ
อ่ะ 175 นั่งสบาย
แต่ว่าเพดานนี่เหลือๆเลยนะ
เหลืออ่ะให้ฝากถือของพี่ด้วยให้ดู
เพดานนี่คือเหลือๆเลย
อ่ะ เห็นไหม
นี่ครับ เดี๋ยวดูนะฮะ
เห็นไหม สูง175นั่งสบายแอร์เย็น
สบาย
เพลงเพราะคุณผู้ชมนะครับสนใจรีบมาเลย
รีบเลยนี่ครับ
นะครับ แอร์ออโต้ด้วย นะครับแอร์ดิจิตอลออโต้ด้วยนะครับไมล์มา60,000นะครับมี cruise control นี่ มันเป็นเกียร์ paddle shift ด้วย นะครับใช้งานง่ายตอบโจทย์แล้วก็ตัวจอกลางนะครับก็ สามารถใช้งานได้ปกติเนาะเชื่อมต่อมือถือได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมด 100% นะครับใช้งานง่ายนะครับแอร์เย็นนะควบคุมจอกลางนะครับผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับใช้งานง่ายมากๆนะครับมันสอบเป็นรถที่ใช้ดีนะตรงนี้การันตีให้ นะครับฟืนไฟติดครบทุกจุดนะครับใช้งานดี นะครับไฟส่องสว่างภายในเป็นแสง warm white นะครับประมาณนี้เนาะก็หากสนใจนะครับก็วันนี้เปิดราคาให้แบบสุดคุ้มย้ำอีกรอบครับ 429,000 กับเลขไมล์60,000 โลแบบนี้ นะครับ ก็รีบเลยนะครับ ติดต่อสอบถามพูดคุยกันเข้ามานะครับ ได้ที่เบอร์โทรได้เลยด้านล่างซ้ายมือนะครับ การันตีครับสวยจริงๆนะคันนี้นะ เดี๋ยวล้างขัดเคลือบสปาหน่อยเนี่ยจบเลยนะครับ ขายได้เลยทันที 100%นะครับ ก็สนใจติดต่อมาแล้วกันเนาะครับ วันนี้ประมาณนี้นะครับ ก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมนะครับ แล้วก็ใครที่ เป็นแฟนคลับหรือเป็น FC ติดตามเราอยู่เนาะก็จะได้เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้ นะชิลๆนะเราเล่นง่ายๆบ้านๆนะคุณผู้ชมแต่ว่าได้ข้อมูลสาระที่ครบถ้วน ได้เห็นรถที่สวยจริงๆนะครับหากสนใจอยู่ยังไงก็จัดการได้เลย ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้ประมาณนี้นะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วย วันนี้ขออนุญาตขอตัวลาลูกค้าไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ วันนี้สวัสดีครับ